ไอ้นายเป็น
ให้อิงเป็นอ่ะเดี๋ยวมันไม่ได้เล่น <laughs> ผิดไหม สัตว์อย่าเนียนขอร้องขอร้องอย่าเนียน สีขาวเนี่ยเป็นคนละ ขาวเป็นคนละเชื่อใจได้ เอาไปไหนแล้ววะ สีแดงเฮ้ยแปลกๆนะเฮ้ย เราไปดูดีกว่า ถ้าเจอศพก็สีแดงอ่ะ ขอทำ quest กันนะ ใครแก้ไฟยังเนี่ย ยังไม่มีใครแก้ไฟอีกเหรอ แก้ดิครับ แสดงว่ามี มีศพใช่ไหม เพื่อนกำลังจะกด report เลยครับศพน้ำเงินเอ้ยศพชมพู
คือมันอยู่ใกล้กันเลยอ่ะ
ศพชมพูอ่ะอยู่ห้อง
ชีพจร
อ่ะ
กูเจอสีน้ำเงินน้ำเงินอยู่ชีพจร
กูเจอสีชมพูอยู่ห้องยิงปืน
กูอยู่กับ
กูเดินมา
ใครไม่รู้อยู่ห้องไฟอ่ะ
เออกูกูอยู่กับครอบห้องไฟ
ไอเบน
แล้วก็ใครคนหนึ่ง
กูห้องไฟตูแม่
เบนเบนมีคำถาม
ทำไมไม่ห้องไฟทำ
กูกูออกมาจากห้องกล้องกูออกมาจากห้องกล้อง
เดี๋ยวอิง
กูดูกล้องมา
อยู่ห้องเสาอากาศอ่ะ
แล้วประตูก็ล็อกด้วย
คำนวณก่อน
มาไม่ล็อกด้วย
ตอนตอนแรกตอนแรก
ก็นั่นแหละกูเลยถึงเปิดไงกำลังจะเข้าไปไง
เอ้ย
ไอ้ไอ้นี่เว้ย
เฮ้ยมึงฟังกูนะแต่ไม่รู้มันจะจริงป่ะนะ คือกูอ่ะดูกล้องอยู่ใช่ไหมกูเห็นอ่ะอิงอ่ะมันอยู่ซ้ายล่างแล้วมันอ่ะยืนอยู่ตรงประตูเลยมันยืนยืนโชว์กล้องอ่ะ สักพักมันก็เดินไปทางขวากูเลยเดินตามมาว่าจะมีศพไหม แล้วกูเดินมาเรื่อยๆอ่ะเดินมาจนเจอห้องเลเซอร์อ่ะห้องยิงปืนอ่ะแล้วก็เจอศพสีชมพู แต่กูไม่รู้ว่าอิงมันเดินไปทางไหน
ว่าอีกแน่เลย
แต่ว่ามันอยู่ทางนั้นไงมันอยู่ตรงนั้นเลยมันเดินไปทางนั้นอ่ะ
กูไปแล้วกูก็
เจไดกูอยู่ไหนอ่ะเอ้าเจไดกูตายเอ้าหวยเอ้ยสมาคมกู
ว่าอิงแน่เลยอิงมันปากสีดำแน่เลย
กูบอกให้เดินตามเดินที่เดินหา
ยังไม่รู้เลย
เออแล้วมีใครเห็นศพ
สีดำเป็น
สีดำไม่เห็นเห็นแต่สีชมพู
ตามเลย
สีดำเป็น
สีดำเป็นสีดำเป็น
สีดำเป็นหรือเปล่า
สีดำเป็นหรือเปล่า
สีดำเป็นสีดำเป็นวัวสีดำเลย
กูไอ้
ตายไปแล้ว
คนตายมันจะหมดไม่รู้อ่ะ
กูไอ้
คนตาย
ไอริสไอริสมึงว่าใครวะไอริส
กูเบน
สมาคมเจไดขอตัดสินเจ้า
ไอริสอะ
ไม่รู้ไอ้
สีแดงว่ะกูสีแดงกูสีแดง
ไม่รู้อ่ะกูลงทันสีแดงอ่ะ
ว่าว่าถึงทิ้งกูอ่ะ
อะไร
ไม่
เขาเกินมึงรีบโบยัง
กูไอไอริสไอริสไม่ใช่ไอริสอยู่กู
ใช่ใช่ใช่
อยู่กันตั้งเยอะไม่มีใครซ่อมไฟเลยกูเดินไป
กูลงทันสีแดง
ไอ้นี่ห้องกล้อง
แม่เสร็จพอดี
ออกมาจากออกมาจากห้องใต้ดินอ่ะ
ไม่ต้องพูด
ขอเล่นบ้าง
กด report ไม่ทันกูตายตรงนั้นเลยกู
สีขาว
ไม่เชื่อกู
เราวะก็อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ทิ้งกูอ่ะน่าจะไปอร่อยนั่นแหละ
ชิบหายละใช่จริงมั้ยวันนี้ไอ้เหี้ย
มึงอะโหวตมั่ว
ขอเล่นบ้าง
ใครเขาเดินเตะปลั๊กไฟวะไอ้เหี้ย
ก็ไปไปทำอะไร
เหี้ยตัวละครเดินยากชิบหาย
ถ้ามัน double kill ก็ใช่แล้วก็ก็แพ้อะน่าจะแพ้ได้อะไม่แน่ใจว่าสีแดงเป็นเปล่าไอเบนน่าจะใช่สีขาวเป็นคนฮะสีขาว
ไอริสไอริส
เอ้ยไม่นะเพื่อน
ไอริส
เพื่อนไอริส
อยู่ใกล้ๆกับตรง
กูอยู่กับเบน
ตรงไอ้เนี่ยไอ้ที่กรอกน้ำอ่ะตรงกรอกน้ำอ่ะ
อ้าว
ไอ้ไอ้
อะไร
กูสองกล้องอยู่แล้วกูโดน
กูอยู่กับไอเบนอะไร
ไอ้
ยืนยันได้ว่าอยู่กับไอ้
กูอยู่ตรงที่เครื่องจูน
ใช่เห็นเห็นเห็นงั้นก็สีส้มแล้วแหละ
ก่อน
เอ้ย
ก่อนหน้านั้นอ่ะไอ้ลิสอยู่
กูอยู่ตรงที่เกิดนะ
สีม่วง
ส้มอยู่กับม่วง
สีม่วง
สีส้มกับสีม่วงอ่ะอยู่กับไอริสสองคนสามคนอ่ะอยู่ด้วยกัน
กู
อ่า
กูบอกแล้วกูอยู่ที่เกิด
กูว่า
อ่าโหวตโหวตโหวต
อยู่แล้วแหละว่าใครอ่ะ
เอ้ยมึงเชื่อกูป่ะ
อ่าโหวตเลยโหวตเลย
มึงเชื่อกูป่ะ
ใครใคร
ช่วยโหวตสีส้มถ้าเกมไม่จบให้โหวตกูทิ้งกูไม่อยากโดนฆ่า
โอเคสีอะไรสีอะไร
สีส้ม
สีม่วง
ถ้าเกมไม่จบให้โหวตกูทิ้ง
ไม่ต้อง
เอ ไอ เอาโหวตกูยังไม่ได้พูดเลยเลยไม่โหวตกูแล้ว
เกมมันจบ
กูว่ามึงแน่เลยเกมมึงมึงมาแกล้งกูนี่
กดปุ่ม
เย้
เอาว่ะ
ฉันต้องเป็นผีทุกตาเลยใช่ไหม
สีส้มกับไอเบะใครวะ
ใครเป็นอ่ะอิงก็เป็นอ่ะ
ใครวะ ไอหนวดอะ
คิดไม่ผิดคิดไม่ผิด
เป็นโรคไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะไอ้หนวดป่ะ
มุมอร่อยไอ้หนวด
โอ้โหกูเดาถูกสองคนนะครับ
บอกแล้วกูบอกแล้ว